เมื่อ 15 ปีที่แล้ว ยานสำรวจของญี่ปุ่นที่โคจรรอบดวงจันทร์ก็ได้บันทึกภาพบางสิ่งที่มันน่าแปลกประหลาดท่ามกลางหลุมอุกกาบาตจำนวนนับไม่ถ้วน มันก็ได้มีหลุมหนึ่งที่โดดเด่นออกมา แต่ไม่ใช่หลุมอุกกาบาตทั่วไป มันกลับเป็นหลุมมืดลึกลับที่นำไปสู่ภายในดวงจันทร์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับยานโคจรก็ได้ระบุหลุมลักษณะเดียวกันนี้เพิ่มขึ้นกว่า 200 หลุม และแต่ละหลุมนั้นเป็นเหมือนกับประตูสู่ความลึกลับใต้พื้นผิวดวงจันทร์ การค้นพบเหล่านี้มันก็ได้จุดประกายความตื่นเต้นไปทั่วโลก เพราะอาจจะเป็นกุญแจไขความลับที่มันเกิดขึ้นในอดีตของดวงจันทร์ และอาจจะรวมไปถึงบทบาทของมันต่ออนาคตของมนุษยชาติด้วย แต่หลุมเหล่านี้น่ะมันคืออะไรกันแน่นะทำไมพวกมันถึงมีความสำคัญ และที่สำคัญเลยคือทำไมจีนถึงเตรียมพร้อมที่จะไปสำรวจพวกมันกัน ในสุดสัปดาห์นี้นะครับก็คาดว่าจะมีเศษซากยานอวกาศตกลงสู่พื้นผิวโลก ขณะนี้นะครับเศษซากจากจรวดขับดันของจีนหนัก 23 ตันนั้นก็กำลังพุ่งกลับมายังโลกแบบไร้การควบคุม เศษซากจรวดของจีนนั้นก็ได้ตกลงสู่พื้นผิวโลกเหนือมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกแล้วครับ ในเดือนพฤษภาคมปี 2564 ชิ้นส่วนจากจรวดลองมาร์ช 5B ของจีนนะครับ มันก็ได้สร้างความกังวลเป็นอย่างกว้างขวาง เนื่องจากกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกโดยไร้การควบคุม และถึงแม้จะมีอุปสรรคเหล่านี้ครับ จีนนั้นก็กลายเป็นผู้เล่นหลักในอวกาศอย่างรวดเร็วไปซะแล้ว โดยมีนักบินอวกาศไทโคน็อกทำงานบนสถานีอวกาศเทียนกง และความสำเร็จในโปรเจกต์ฉางเอ๋อที่สำรวจดวงจันทร์ มันก็ทำให้จีนเป็นคู่แข่งที่น่าจับตามองในการแข่งขันด้านอวกาศระดับโลก แต่ความทะเยอทะยานของจีนนั้นมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การสัมผัสดวงจันทร์เท่านั้นนะสิครับ ในเดือนพฤษภาคมปี 2566 องค์กรอวกาศจีนก็ประกาศว่าพวกเขาได้เริ่มขั้นตอนการวางแผนสำหรับการส่งมนุษย์ไปลงจอดบนดวงจันทร์แล้ว โดยตั้งเป้าหมายครับว่าในปี 2573 จะไปถึงที่นั่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำมนุษย์ไปลงจอดบนดวงจันทร์แล้วก็สร้างฐานที่มั่นถาวรครับ ในขณะที่สถานที่ลงจอดที่เฉพาะเจาะจงนั้นยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ แต่ภูมิภาคที่มีลักษณะน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นหลุมที่ทะเลแห่งความเงียบสงบ มันก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เป็นไปได้ที่สุดครับ สิ่งนี้นั้นมันก็ได้จุดประกายความตื่นเต้นให้กับชุมชนวิทยาศาสตร์ไปทั่วโลกเลยทีเดียว แต่ว่าหลุมเหล่านี้น่ะมันจะมีความพิเศษอะไรกันนะทำไมจีนน่ะถึงกล้าส่งมนุษย์ไปยังหลุมพวกนั้น แถมมันยังลึกลับอีกด้วยนะ มองจากระยะไกลนะครับ หลุมเหล่านี้อาจจะดูเหมือนกับหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์อีกหลุมหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เกิดขึ้นจากการพุ่งชนของอุกกาบาตเมื่อหลายพันล้านปีก่อน แต่ที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อก็คือหลุมเหล่านี้น่ะมันเป็นส่วนที่ยุบตัวลงไปของอุโมงค์ลาวาโบราณเมื่อหลายพันล้านปีก่อนนั่นเองครับ แล้วในช่วงเวลานั้นดวงจันทร์มันจะแตกต่างจากที่เราเห็นในปัจจุบันมากๆเลยครับ เพราะว่ามันจะมีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยา มีภูเขาไฟ พ่นระเบิดลาวาออกมาปกคลุมพื้นผิว และในขณะที่ลาวาหลอมเหลวพวกนี้นะครับมันไหลออกมา มันก็จะสร้างแม่น้ำแห่งไฟที่คดเคี้ยวครับไปทั่วพื้นผิวของดวงจันทร์ ชั้นนอกของแม่น้ำเหล่านี้พอมันเย็นตัวลงแล้วก็แข็งตัว มันก็จะก่อตัวครับเป็นเปลือกแข็ง แต่ว่าภายใต้เปลือกแข็งนั้น ลาวาเองมันก็คงยังไหลต่อไปครับ กัดเซาะเป็นช่องทางใต้ดินขนาดใหญ่ และเมื่อภูเขาไฟสงบลงแล้ว และลาวาหยุดไหล ช่องทางเหล่านี้มันก็จะแห้งลงครับ เหลือไว้เพียงแค่อุโมงค์กลวงๆบรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับ พวกเขาก็เรียกอุโมงค์เหล่านี้ครับว่าอุโมงค์ลาวา บนโลกของเรานั้นมันก็จะมีการพบตัวอย่างของอุโมงค์ลาวาได้ในหลายพื้นที่ครับ เช่นฮาวาย ไอร์แลนด์ บางแห่งนั้นก็จะกว้างหลายสิบฟุต ใหญ่พอที่จะเดินผ่านได้เลยครับ อย่างเช่นถ้ำคาซูมูระในฮาวาย มันก็เป็นอุโมงค์ลาวาที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาวกว่า 40 ไมล์ครับ หรือ 65 กิโลเมตร แต่บนดวงจันทร์มันก็มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าบนโลกครับ ประมาณ 1 ใน 6 ทำให้อุโมงค์เหล่านี้น่ะมันมีขนาดที่ใหญ่กว่าบนโลกมาก และนี่นะครับคือสิ่งที่น่าสนใจเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราก็บางส่วนของอุโมงค์ลาวาเหล่านี้ มันก็ได้พังทลายลงไปแล้ว แล้วก็เกิดเป็นหลุมลึกที่ทำให้เราได้เห็นบนพื้นผิวดวงจันทร์ในปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ส่วนที่เหลือของอุโมงค์มันก็ยังคงสภาพเดิมดีอยู่ใต้พื้นผิวครับ แล้วหลุมเหล่านี้น่ะก็จะเปรียบเสมือนกับประตูสู่โลกใต้ดินอันกว้างใหญ่ที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลาหลายพันปี ลองนึกภาพการเดินผ่านอุโมงค์ขนาดมหึมาเหล่านี้ดูสิครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าหลุมเหล่านี้น่ะมันจะนำไปสู่ถ้ำใต้ดิน เราก็ต้องขอขอบคุณเทคโนโลยีขั้นสูงครับของนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถทำแผนที่พื้นผิวดวงจันทร์และส่วนที่ลึกที่สุดที่มันซ่อนอยู่ได้ครับ ภาพรวมความละเอียดสูงนั้น มันก็เผยเห็นอุโมงค์ที่แตกแขนงกันออกมาจากก้นหลุมหลายแห่งครับ โดยเฉพาะในมาเรตทางควิสริสทาริสและมาริอุสฮิลและเพื่อยืนยันว่าอุโมงค์เหล่านี้นะครับมันกลวง ยานอวกาศซิสเซนนะครับก็ได้ตรวจพบรูปแบบเสียงสะท้อนที่เป็นเอกลักษณ์ที่มาริอุสฮิลซึ่งบ่งบอกว่ามันมีโพรงขนาดใหญ่ใต้ดินครับ ภารกิจเกิลของ NASA ก็ได้ทำการสร้างแผนที่สนามแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ครับ และระบุพื้นที่ที่มีมวลน้อยที่สุด และเมื่อนำรูปแบบเสียงสะท้อนเหล่านี้มาซ้อนทับกับข้อมูลสนามแรงโน้มถ่วง มันก็สามารถยืนยันการมีอยู่ของพื้นที่กลวงขนาดใหญ่ใต้พื้นผิวได้ครับ เครื่องมือเหล่านี้มันก็ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ประเมินความลึกและขนาดของอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ ซึ่งมันก็เผยเห็นภูมิประเทศใต้พื้นผิวดวงจันทร์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมันก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับที่จีนนั้นกำลังพิจารณาพื้นที่เหล่านี้สำหรับภารกิจส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ การสำรวจถ้ำอันกว้างใหญ่และไม่เคยถูกแตะต้องเหล่านี้นะมันอาจจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ของทุกประเทศสามารถศึกษาธรณีวิทยา ภายในของดวงจันทร์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ครับ แต่ศักยภาพที่แท้จริงของหลุมเหล่านี้เอง มันก็อาจจะเหนือกว่าความอยากรู้อยากเห็นทางวิทยาศาสตร์ พวกมันนั้นอาจซ่อนบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญสำหรับภารกิจดวงจันทร์ในอนาคตหรือเปล่านะ แล้วทำไมล่ะ พวกมันถึงสำคัญกับจีนมากขนาดนี้ และที่มันสำคัญกับจีนนั้นก็เป็นเพราะว่าพื้นผิวดวงจันทร์นั้นมันโหดร้ายครับ อันตราย พื้นผิวเต็มไปด้วยรังสีคอสมิกและอุกกาบาตขนาดจิ๋วคอยถล่มใส่ตลอดเวลา แถมไม่มีชั้นบรรยากาศคอยปกป้อง พายุสุริยะก็โผล่มาแบบไม่ทันตั้งตัว ปล่อยรังสีอันตรายถึงตายได้ บรรดาไทเทน็อกหรือนักบินอวกาศนั้นก็อาจจะเสี่ยงตายสูงเลยครับ อุณหภูมิก็สูงสุดขั้วกลางวันร้อน 250 ฟาเรนไฮต์กลางคืนหนาวลบ 200 ฟาเรนไฮต์ครับ ร้อนหนาวร้อนหนาวผันผวนกันแบบนี้ แถมยังมีรังสีคอยคุกคามตลอดเวลา พื้นผิวดวงจันทร์มันเลยอันตรายถึงชีวิตทั้งกับคนและเครื่องจักรครับ จะอยู่ให้รอดการทำงานที่นั่นนานๆน่ะ มันก็ต้องผ่าฟันอุปสรรคใหญ่ๆหลวงๆครับ เสี่ยงตายสุดๆไปเลย แต่ถ้ามันมีหนทางหนีทีไล่แล้วก็ ที่จะพอหลบเลี่ยงอันตรายพวกนี้ได้ อย่างเช่นอุโมงค์ลาวาทำไมจีนถึงจะไม่อยากไปตั้งแคมป์ที่นั่นกันล่ะครับ ข้างในอุโมงค์พวกนั้นนะครับ มันก็จะมีที่กำบังตามธรรมชาติครับ มีผนังกับเพดานที่เป็นหินบะซอหนาๆซึ่งมันจะคอยปกป้องนักบินอวกาศจากอันตรายร้ายแรงในอวกาศได้ อุโมงค์นั้นจะคอยกันรังสีคอสมิกปกป้องอุกกาบาตแถมยังมีอุณหภูมิที่คงที่ด้วย อยู่สบายกว่าข้างนอกเยอะเลยครับ ซึ่งข้างในอุโมงค์นั้นก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 63 ฟาเรนไฮต์หรือ 17 องศาเซลเซียสเลยครับ ลองนึกภาพอุโมงค์ลาวาที่เป็นบังเกอร์สำเร็จรูปธรรมชาติที่สร้างไว้เมื่อพันล้านปีก่อนดูสิครับ ถ้าเราตั้งฐานในถ้ำบนดวงจันทร์พวกนี้ได้ มันก็ไม่ต้องไปสร้างที่กำบังใหม่ๆทั้งหมดเลย จริงๆแล้วอุโมงค์พวกนี้น่ะอาจเป็นรากฐานของอาณานิคมถาวรบนดวงจันทร์เลยก็เป็นไปได้ครับ ที่นี่ก็ไม่ใช่แค่พื้นที่เล็กๆแคบๆนะครับ บางอุโมงค์นั้นก็ใหญ่กว่ามาก ซึ่งมันก็กว้างกว่า 1 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ สามารถใส่เมืองทั้งเมืองเข้าไปได้เลย ลองนึกภาพฐานบนดวงจันทร์ที่มันกว้างใหญ่ มีห้องนั่งเล่น ห้องวิจัย หรือแม้แต่โรงงานเลยครับ ที่มันซ่อนตัวอย่างปลอดภัยจากอันตรายบนพื้นผิวดวงจันทร์ แต่การปกป้องนักบินอวกาศจากสภาพแวดล้อมสุดโหดของดวงจันทร์นี้ มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ ถ้าเราทำได้มากกว่านั้น อย่างเช่นการเปลี่ยนถ้ำพวกนี้ให้มันเป็นที่อยู่อาศัยจริงๆล่ะ ปรับแต่งแรงดันภายในอุโมงค์ลาวาบนดวงจันทร์ใหม่ให้มันเหมือนกับโลก สร้างที่อยู่อาศัยที่มันสามารถหายใจได้ ไอเดียพวกเขานะครับก็คือการปิดผนึกพื้นที่ใต้ดินครับ เติมอากาศให้หายใจได้ ใช้เพดานหินบาซอลให้เป็นประโยชน์ที่มันมีความหนา 30-50 ฟุตครับเป็นเกราะป้องกันรังสีและอุกกาบาตสร้างสภาพเหมือนกับโลกข้างในแบบนี้มันก็จะลดน้ำหนักความซับซ้อนแล้วก็เกราะป้องกันที่จำเป็นสำหรับที่อยู่อาศัยบนพื้นผิวได้แล้วซึ่งเป็นวิธีการสร้างบนดวงจันทร์ในระยะยาวที่คุ้มค่ากว่าสภาพแวดล้อมที่คงที่ในอุโมงค์นั้นมันก็อาจจะช่วยให้ปลูกพืชบนดวงจันทร์ได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับบนดวงจันทร์นั้นจะมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงรุนแรงมากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปลูกพืชแบบที่เราคุ้นเคยกันแต่ในหลุมลาวามันก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เสถียรกว่าครับเราอาจจะสามารถสร้างระบบปลูกพืชแบบไร้ดินหรือใช้เทคนิคการเกษตรขั้นสูงอื่นๆเพื่อผลิตอาหารเลี้ยงนักบินอวกาศได้เลยทีเดียวลองจินตนาการถึงการเดินเข้าไปในถ้ำบนดวงจันทร์ดูสิครับภายในถ้ำนั้นก็จะมี breathable เหมือนกับโลกอุณหภูมิก็จะพอเหมาะเลยครับแต่เราเองก็ยังคงลอยตัวอยู่ในแรงโน้มถ่วงที่เบากว่าโลกถึง6เท่าเลยลองคิดดูเล่นๆนะครับถ้าเราเล่นกีฬาในนั้นน่ะมันคงจะสนุกพิลึกเลยทีเดียวทุกคนนั้นคงล่องลอยไปมาชนกำแพงกันวุ่นวายไปหมดพูดถึงเรื่องกิจกรรมสันทนาการแล้วนะครับอะไรที่มันน่าสนุกที่สุดในสภาพแวดล้อมแบบนี้ทุกท่านก็ลองมาแชร์ไอเดียกันดูหน่อยสิครับคอมเมนต์กันมาได้เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปไกลถึงขั้นสร้างเมืองในหลุมลาวาบนดวงจันทร์น่ะเราก็ยังมีความท้าทายสำคัญที่ต้องจัดการก่อนครับนั่นก็คือการสำรวจถ้ำพวกนี้เพื่อประเมินความปลอดภัยและความมั่นคงซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับการเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้โดยไม่มีการวิเคราะห์โครงสร้างและความรู้เกี่ยวกับสภาพภายในมันอาจจะมีความเสี่ยงสูงมากๆครับแล้วเราจะเริ่มต้นมันยังไงดีนะโชคดีนะครับที่หน่วยงานอวกาศทั่วโลกนั้นพวกเขากำลังแข่งขันกันครับพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อภารกิจนี้อย่างเช่นห้องปฏิบัติการ Jet Propulsion Laboratory ของ NASA นะครับที่กำลังพัฒนาหุ่นยนต์ Duezel ซึ่งเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่ออกแบบมาในการทำภารกิจสำรวจในสภาพแวดล้อมสุดขั้วแบบนี้โดยเฉพาะเลยครับมันสามารถแยกออกเป็น2ส่วนที่ขอบหลุมส่วนหนึ่งนั้นก็จะยึดอยู่ด้านบนครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะค่อยๆลดระดับตัวเองลงไปพร้อมๆกับบันทึกภาพและสร้างแผนที่ภายในถ้ำโดยใช้กล้องเลเซอร์สแกนเนอร์และเครื่องมืออื่นครับหรืออย่างทีมจากมหาวิทยาลัยเวิร์กสบัวพวกเขาก็ได้พัฒนาเดเดซัตหุ่นยนต์ทรงกลมขนาดเล็กที่สามารถกลิ้งผ่านหลุมลาวาและเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบๆได้อย่างง่ายดายโดยใช้เทคโนโลยีไลดาร์สแกนผนังถ้ำด้วยการยิงลำแสงเลเซอร์และสร้างแผนที่3มิติที่มีรายละเอียดแผนที่เหล่านี้นะครับมันจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นขนาดและรูปร่างของหลุมลาวาได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวแต่ทว่าแนวคิดที่ล้ำสมัยที่สุดนะก็น่าจะมาจากทีม ETH ครับซึ่งก็ชื่อเต็มๆว่า ETH Zurich ในสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาก็ได้พัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถกระโดดข้ามพื้นผิวดวงจันทร์และลงไปในหลุมอุกกาบาตได้หุ่นยนต์ตัวนี้มันก็มีชื่อว่า Space Hopper และมันก็ใช้แรงขับเคลื่อนในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำครับด้วยการกระดอนไปตามภูมิประเทศที่ขรุขระแทนที่จะใช้ล้อหรือขาแบบเเดิมๆ ทีมนักวิจัยนะครับพวกเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงความคล่องแคล่วอันน่าทึ่งของหุ่นยนต์ในสภาพแวดล้อมที่ไร้น้ำหนัก และมันก็พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถสำรวจพื้นที่ทุรกันดารที่หุ่นยนต์ทั่วไปอาจจะประสบปัญหาได้ครับ ความสามารถในการกระโดดลงไปในหลุมลึกนั้น มันก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมาก แถมยังสามารถเก็บข้อมูล รูปภาพกลับออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยทำให้มันนั้นกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสำรวจดวงจันทร์ในอนาคตครับ เทคโนโลยีแบบนี้มันก็สำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องรู้ครับว่าถ้ำเหล่านี้มันจะมีความมั่นคงเพียงใด มันจะเพียงพอไหมที่จะรองรับชีวิตมนุษย์หลายๆคน ลองนึกภาพดูสิครับ การสร้างฐานบนดวงจันทร์ภายในหลุมลาวา แล้วเกิดมันถล่มลงมาจากการแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์นั้น มันคงจะเป็นหายนะครั้งใหญ่เลยทีเดียวครับ ข้อมูลที่รวบรวมโดยหุ่นยนต์อย่าง Duo Excel และก็ Data List นะครับ จะช่วยให้เราประเมินได้ว่าถ้ำเหล่านี้ มันมีโครงสร้างแข็งแรงพอที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์หรือเปล่า ในด้านของจีนเองก็มีแผนคล้ายๆกันนี้ครับในการสำรวจหลุมลาวา พวกเขาตั้งเป้าที่จะใช้หุ่นยนต์เคลื่อนที่แบบมีสายโยงบางส่วน พร้อมระบบสร้างภาพ3มิติ และระบบนำทางเพื่อทำแผนที่และสำรวจพื้นที่ใต้ดินอันกว้างใหญ่เหล่านี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะส่งอะไรลงไปในหลุมลึกลับพวกนี้เอง เราก็จำเป็นต้องเห็นภาพที่ชัดเจนก่อนนะครับว่าข้างในน่ะมันมีอะไรกันแน่นะ จากการสแกนนะครับ เราก็พอจะทราบว่ามันมีพื้นที่ข้างในกว้างขนาดมหึมาเลยทีเดียวครับ แต่ว่ามันลึกแค่ไหนกันนะ อุโมงค์เหล่านี้น่ะขรุขระและซับซ้อนแค่ไหนกัน แล้วไอ้ถ้ำโบราณพวกนี้น่ะมันมี secret หรือความลับอะไรนะ ซ่อนกันอยู่ หลุมลาวาบนดวงจันทร์นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับช่องมองภาพสู่ประตูสู่ประวัติศาสตร์ภูเขาไฟบนดวงจันทร์ครับ เมื่อหลายพันล้านปีก่อน ลาวานั้นก็ไหลผ่านพื้นผิวจนเกิดเป็นที่ราบหินบะซอ กว้างใหญ่ที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้ การศึกษาชั้นหินภายในหลุมเหล่านี้ มันจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เปิดเผย ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาของดวงจันทร์ได้ครับ แต่ถ้ำเหล่านี้เองมันก็อาจจะมีทรัพยากรล้ำค่าซ่อนอยู่ นั่นก็คือ Helium-3 ไอโซโบทอปซึ่งมันหายากมากเลยครับ และมันก็พบได้ในหินบนดวงจันทร์เท่านั้น และอาจจะเป็นเชื้อเพลิงให้กับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งจะให้เป็นพลังงานที่แทบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว นอกจากนี้นะยังอาจพบกับน้ำแข็งซึ่งสามารถเปลี่ยนออกซิเจนสำหรับการหายใจ และไฮโดรเจนสำหรับเชื้อเพลิงจรวดได้อีกด้วย ซึ่งมันจะช่วยลดการพึ่งพาทรัพยากรจากโลกได้ครับ และเปลี่ยนดวงจันทร์ให้กลายเป็น launchpad สำหรับการออกเดินทางไปสำรวจระบบสุริยะต่อไปอีกด้วย เราอยู่ในช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นรู้ไหมครับทุกท่าน เพราะว่าการแข่งขันครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อที่จะครอบครองดวงจันทร์นั้น มันก็กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ และมันก็แตกต่างจากช่วงยุค 1960 แน่นอน ครั้งนี้น่ะมันไม่ใช่แค่การแข่งขันว่าใครจะไปถึงก่อนครับ แต่เป็นการแข่งขันว่าใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน ประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจีนและอเมริกาก็กำลังแข่งขันกันอีกครั้งครับ แต่คราวนี้น่ะมีบริษัทเอกชนเข้ามาร่วมด้วยครับนำมาซึ่งนวัตกรรมและประสิทธิภาพในการสำรวจดวงจันทร์ในด้านของ SpaceX แล้วก็ Blue Origin ครับ พวกเขาเองก็กำลังพัฒนาผลงานที่น่าสนใจครับ เพื่อที่จะลดต้นทุนในการปล่อยจรวดลง ให้มันลดลงอย่างมหาศาลด้วยจรวดขนาดใหญ่ที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้หมด จุดมุ่งหมายนะครับของพวกเขามันก็ไม่ได้มีแค่การลงจอดบนดวงจันทร์แต่มันเป็นการสร้างเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ครับ บริษัทเอกชนต่างก็เล็งเห็นโอกาสในการขุดแร่บนดวงจันทร์สำหรับการสำรวจอวกาศระยะต่อไป และเปิดพรมแดนใหม่สำหรับกิจกรรมเชิงพาณิชย์อีกด้วย อย่างไรก็ตามครับ ในด้านของจีนเองพวกเขานั้นก็เลือกที่จะเดินเกมยาวครับ ต่างจากบริษัทเอกชนทั่วโลกที่เน้นความเร็วและก็ต้นทุนต่ำ จีนเองก็มีรัฐบาลหนุนหลังเต็มที่ครับ ระดมทุนมหาศาลวางแผนยาวๆ แบบที่เห็นได้ชัดเจนจากโครงการฉางเอ๋อครับ ที่ส่งไปสำรวจดวงจันทร์เป้าหมายก็คือตั้งฐานถาวรบนดวงจันทร์ให้ได้ภายในปี 2030 นี่นะครับสำหรับจีนแล้ว นี่มันไม่ใช่แค่การไปเหยียบดวงจันทร์เท่านั้นนะครับ แต่มันคือการช่วงชิงความได้เปรียบ ยึดหัวหาดบนดวงจันทร์เพื่อใช้เป็นฐานปล่อยยานอวกาศในอนาคตครับ ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอย่างหลอดลาวา ที่เป็นเหมือนกับอุโมงค์ใต้ดินนั่นนะครับ มันแข็งแรงปลอดภัย เราก็อาจจะได้เห็นชีวิตบนดวงจันทร์เร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้ก็เป็นไปได้นะครับ มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์กำลังจะวนกลับมาซ้ำรอยอีกครั้งครับ การสำรวจถ้ำลาวาบนดวงจันทร์น่ะมันจะทำให้เรานึกถึงช่วงยุคหินเลยนะครับ ที่มนุษย์ยุคโบราณน่ะต้องอาศัยอยู่ในถ้ำหลบภัยจากสัตว์ร้ายภัยธรรมชาติถ้ำนั้นคือบ้านคือที่พักพิงครับ เป็นจุดเริ่มต้นของอารยธรรมมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ เราก็กำลังจะกลับไปใช้ชีวิตในถ้ำอีกครั้งหนึ่งบนดวงจันทร์ซะอย่างนั้นแหละครับ นักบินอวกาศอาจจะต้องใช้หลอดลาวา เป็นที่พักอาศัย เป็นบ้านหลังใหม่ เป็นเหมือนกับบทกวีที่เชื่อมโยงอดีตเข้ากับอนาคต มนุษย์เรามันมีนักสำรวจครับที่ชอบแสวงหาชอบค้นพบและสร้างบ้านหลังใหม่ๆอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากบรรพชนของเราเลยครับ ในอนาคตน่ะลูกหลานนั้นอาจจะมองย้อนกลับมายังโลกครับ แล้วก็มองว่าโลกเป็นดวงจันทร์ของพวกเขาก็ได้ และบางทีเรานั้นก็อาจจะมองย้อนกลับไปที่ดวงจันทร์ครับ แล้วก็มองว่ามันไม่ใช่แค่ก้อนหินลอยฟ้าธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นบทเรียนแรกของการเอาชีวิตรอดนอกโลกหนทางข้างหน้านั้นยังคงอีกยาวไกลครับ แต่เราก็พร้อมจะฝ่าฟันมันเหมือนกับที่เราเคยเอาชนะธรรมชาติบนโลกได้ คราวนี้น่ะมนุษย์ก็จะไปพิชิตดวงดาวนะครับหลอดลาวาบนดวงจันทร์นั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญครับ ที่ทำให้มนุษย์ตัวเล็กๆน่ะสามารถขยายอาณาเขตไปได้ไกลกว่าโลก ไปสู่ระบบสุริยะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ความทะเยอทะยานของจีนก็ไม่ได้หยุดแค่บนฟ้าครับ พวกเขายังเจาะลึกลงไปในดินอีกด้วยขุดหลุมลึกลงไปที่สุดในโลกอีก พวกเขากำลังหาอะไรกันนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับอะไร กับภารกิจบนดวงจันทร์หรือเปล่า ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย เดี๋ยวสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอสมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ